สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญเงินตราต่างประเทศ พร้อมกับอัปเดตหรือแจ้งข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในราคาของเหรียญเงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่าสูงและหายากนะครับ ซึ่งทางทีมงานของช่องเราได้ ไปค้นคว้าหาข้อมูลมาเพื่อนำเสนอให้แก่ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้นั้นก็จะมีเหรียญที่ หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีมูลค่า หลักแสนหรือหลักล้านนะครับ มานำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน เพื่อ เป็นประโยชน์ในการเก็บสะสมหรือว่าหากท่านใดมีเก็บสะสมอยู่ ในปัจจุบันก็สามารถมาเปรียบเทียบกับราคาที่ซื้อขายกันในปัจจุบันได้นะครับ ก็หวังว่าช่องเล็กๆของเราจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านในการนำเสนอความรู้สาระต่างๆให้ทุกท่านทราบนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับทีมงานของเราด้วยนะครับ สำหรับท่านสมาชิกของช่องนะครับเราก็มีข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญเงินตราต่างประเทศซึ่งเป็นของประเทศอังกฤษนะครับ ซึ่งมีราคามูลค่าที่ซื้อขายกันราคาสูงมานำเสนอให้ทุกท่าน ได้รับชมรับฟังกันเพื่อเป็นประโยชน์แก่สมาชิกทุกท่านนะครับ สำหรับ เรามาดูเหรียญแรกกันเลยนะครับ เหรียญแรกนี้ก็เป็นเหรียญที่ มีการผลิตเป็นจำนวนน้อยนะครับทำให้ส่งผลกระทบ ราคาของเหรียญดังกล่าวนั้นมีมูลค่าราคาสูงนะครับ ท่านที่รับชมรับฟังอยู่นี้ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญครับเป็นเหรียญของประเทศอังกฤษนะครับ ซึ่ง ราคาเหรียญ ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ราคาเหรียญก็จะมีมูลค่าที่มีการซื้อขายกันอยู่ที่ 464,062 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญครับ อันนี้ด้านหลังของเหรียญครับ ด้านหน้าของเหรียญ ซึ่งมีการซื้อขายกันอยู่ที่ 464,062 บาทนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญที่มีการสร้างขึ้นในวาระพิเศษนะครับซึ่งเป็นการสร้าง เมื่อปีคริสตศักราช 2011 นะครับสำหรับเหรียญนี้ เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นปีคริสตศักราช 2011 นะครับด้านหน้าของเหรียญ และด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะเป็นรูปแบบดังกล่าวที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ ซึ่งราคาเหรียญนี้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ 298,927 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ ราคาสูง 300,000 กว่าบาทนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้าของเหรียญ และด้านหลังของเหรียญนะครับ 398,000 กว่าบาทนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไปก็เป็นการสร้างในวาระพิเศษเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งก็ มีการสร้างปี 2024 นะครับ ปีคริสตศักราช 2024 นะครับด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับแล้วก็จะมีขอบด้านข้างเหรียญนะครับท่านสังเกตดูดีๆนะครับ ซึ่งราคาเหรียญนี้นะครับก็มีการซื้อขายกันอยู่ที่ราคา 285,014 บาทนะครับ 285,000 กว่าบาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้มีความสวยงามมากนะครับมี ลวดลายที่คมชัดสวยงามนะครับ เป็นเหรียญที่ มีการผลิต เป็นจำนวนน้อยนะครับด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญสังเกตลวดลายบนพื้นเหรียญนะครับ จะมีความสวยงามมากนะครับซึ่งราคาเหรียญนี้นะครับ ที่มีการซื้อขายกันไปอยู่ที่ราคา 240,830 บาทนะครับ 240,830 บาทนะครับ ด้านหลังและด้านหน้าของเหรียญนะครับ มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญปี 1887 นะครับ เหรียญปีคริสตศักราช 1887 ซึ่งด้านหน้าของเหรียญนะครับที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหน้าของเหรียญ ราคาซื้อขายกันอยู่ที่ 233,814 บาทนะครับ 233,814 บาทนะครับด้านหลังของเหรียญ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ เหรียญปีคริสตศักราช 1887 นะครับเป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญดังที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ ลวดลายรูปแบบโบราณครับมีความสวยงามอ่อนช้อยนะครับสำหรับเหรียญนี้ ด้านหน้าของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญ ซึ่งพบเจอได้ยากนะครับสำหรับเหรียญนี้ราคาซื้อขายกันอยู่ที่ 1,272 บาทนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญ ราคาสูงถึง 200,000 กว่าบาทนะครับ ดูกันให้ชัดๆอีกครั้งนะครับสำหรับด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนี้นะครับ ไม่ค่อยพบเจอที่ไหนนะครับสำหรับเหรียญนี้ทำให้ ส่งผลกระทบต่อราคาที่มีการซื้อขายกัน ซึ่งทำให้มีมูลค่าราคาสูงนะครับ มาดู อีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญปี 1843 นะครับ เหรียญปีคริสตศักราช 1843 สำหรับเหรียญนี้นะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญ มีความอ่อนช้อยสวยงามนะครับ พบเจอได้ยากนะครับสำหรับเหรียญนี้ ชัดเจนสมบูรณ์นะครับ ผู้เก็บสะสมเหรียญดังกล่าวเก็บไว้อย่างดี เป็นเหรียญปี 1843 นะครับ ราคาที่ซื้อขายกันอยู่ที่ 170,399 บาทนะครับ 170,399 บาทนะครับ เป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปก็ เป็นเหรียญที่หายากเช่นกันนะครับ แต่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังบางท่านอาจจะพบเจอเหรียญดังกล่าวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ปี 1887 นะครับสำหรับเหรียญนี้ ปีคริสตศักราช 1887 ราคาที่ซื้อขายกันอยู่ที่ 164,395 บาทนะครับ 164,395 บาทนะครับ เป็นเหรียญที่หายากนะครับ มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ลวดลายแปลกหูแปลกตานะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญโบราณ ซึ่งมีการผลิตน้อยนะครับทำให้มีมูลค่าราคาสูงนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ จะมีลวดลายที่อ่อนช้อยสวยงามมีเสน่ห์ในตัวนะครับ ในพื้นเหรียญดังกล่าว ซึ่งราคาเหรียญนี้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ 160,896 บาทนะครับ 160,896 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้ มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญปีคริสตศักราช 1893 นะครับเหรียญปี 1893 ด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ มีรูปแบบที่สวยงามนะครับ สำหรับเหรียญนี้นั้นมีการประกาศขายและมีการซื้อขายกันอยู่ที่ 160,777 บาทนะครับ 160,777 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียว มีมูลค่าสูงถึง 100,000 กว่าบาทนะครับ ก็ดูกันครบไปแล้วนะครับสำหรับเหรียญของประเทศอังกฤษ ที่มีมูลค่าราคาสูงนะครับ ซึ่งนำมาเสนอให้สมาชิกทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน เพื่อเป็นแนวทางในการเก็บสะสมเหรียญหรือพบเจอที่ไหนสามารถ เก็บสะสมไว้ได้นะครับ ซึ่งเหรียญทุกเหรียญมีมูลค่าราคาสูงและมีแนวโน้ม ที่จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นต่อไปในอนาคตนะครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญที่หายากมากๆนะครับสำหรับเหรียญของประเทศ อังกฤษนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันในช่องของเรานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการ หาข้อมูลดีๆ อันมีประโยชน์แก่ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ